อุ้ยร้อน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 เป็นผักเยอะมากนะต้นหอมผักชีเนี่ยเขาจะโรยไม่อั้นเลยนะให้เยอะนะเพราะว่าเต็มจานเลยนะครับแน่นเลยนะดูดิ
Mr. 4 to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฮานอยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามากิน
เฝอครับ
เฝอแล้ว
เป็นเฝอเนื้อร้าน
คือเฝอมันก็เต็มฮานอยไปหมดอะทำไมต้องเป็นร้านนี้วะ
นี้ได้มิชลินครับ
อ๋อกูพอจะรู้แล้วอ๋ออุ้ยจำเมื่อคืนได้ปะ นี่ไง
เฝอ10
โอ้เฝอ10
แต่จะได้กินไหมเนี่ย
คิวเป็นไงวะคิวดูคิวดิอ่ะ โอ้โห
แต่มันเร็วนะมันเร็ว
โอ้โห โอ้โห
ก็ต้องโอ้มันไม่ใช่แค่โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
กูจะได้กินไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ไปเลย
Six people อ๋อพับแถวพับแถวโอเค
ไม่แล้วมันคือนานไหมล่ะ
นัดเอาไงเรารอไหมเพื่อน
รอไหมอ่ะร้าน
เดี๋ยว เรากลับมากินไหม
กินเฝออื่น
เรากลับมากินไหม
เขาเปิดถึง4 ทุ่ม
งั้นเดี๋ยวผมกลับมากินดีกว่าครับไปช้อปปิ้งกันก่อน
นี่รายการ เนาะ
ไปช้อปปิ้งกันก่อนไป
มันคนเยอะไปแม่
กลับมาอีกครั้งนะครับ เวลา 1:15 น.นะครับไปโอ้โห เปลี่ยนเพลงพี่เบิร์ดแล้วแม่
ก็หมดร้าน
สบายสบาย
นึงก็พอแล้วเขาไปข้างบนด้วย ปะ
ได้อยู่
อยู่บน
ไหวไหมแม่อย่างงี้ไหวเนาะ พอไหวไหมครับอย่างงี้พอไหวเนาะถ้าเทียบกับเมื่อเช้าเนาะ ตอนนี้ทุ่มกำลัง15นะดูที่ผมจะได้คิวตอนกี่โมงนะไป นี่ครับรอมาได้ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีดีครับก็อยู่หน้าร้านแล้วนะ เนี่ยครับแผ่นเข้าไปได้แล้วนะอ๋อนี่ผมเพิ่งเห็นนะว่าเขาได้มิชลิน3 ปีซ้อนเลยนะ โอ้เมื่อกี้ผมไปดูวันเวลาเปิดปิดมานะเขาเปิด6 โมงนะครับปิด4 ทุ่มนะ แล้วก็เมนูเขา เหมือนจะมีแต่เฝอเนื้อเหรอนะ
มีแต่เนื้อ
แล้วเห็นมึงบอกว่าเราเลือกอะไรนะ
เลือกระดับความสุกของเนื้อได้ด้วย
ก็ดีนะแต่ว่าเราจะพูดเป็นหรือเปล่า
แต่เราจะเอาแบบ original ที่เขาทำเลยไหม
original เนาะ นัดเมื่อกี้เขามาถามแล้วคือยังไงอะ
ก็ บอกเขาว่าด้วยกัน
อ๋อจะเอา6 คนเลยใช่ไหมอ๋อแสดงว่าพอเขามาถามคิวเลยครับว่าเอากี่คนพอเราบอก6อ่ะเขาก็เลยให้พวก1 คน2 คนเงี้ยไปก่อน แต่เราก็ยืนที่เดิมนะรอตามโต๊ะว่างครับแสดงว่าเขามีโต๊ะอยู่
เขามีโต๊ะที่คนไปกินด้วยกันอยู่
ดีดีดี แต่โต๊ะแล้วครับเนี่ย รออยู่ประมาณ20 นาที
เข้าไปนั่งก่อน
จะนั่งตรงไหนลบไปมุมหน่อย อันนี้เมนูเขาใช่ไหมนะ70,000 ดองนะ12 7 84ก็ตีไปจานประมาณ80 บาท
มันมี half done beef กับ well done beef เอาอะไร well done น่าจะสุกใครเอา half บ้างไม่เอา
ครับ
half ไม่เอาสุกใช่ไหม
half คือครึ่งนะก็คือสุกแบบ
half ที
พอดีพอดี
and well done ที
well done คือสุกไปเลยนะสั่งแค่นี้เลย
ใช่
แสดง
ง่ายมาก
เพราะมีอย่างเดียว
ว่าไม่มีเนื้อ
เนี่ยมัน beef หมดเลยใช่
อย่างอื่นเลยนะเอออย่างที่มึงบอกจริงๆว่ะ
แต่แค่มันจะมีเนื้อสดกับเนื้อที่เป็นหนังเนื้อสไลด์แต่นั้นไม่ค่อยน่ากินเนาะแพงๆเนาะ
อ๋อเออแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เราสั่งเนื้ออะไรเลยนะ
ก็ไม่ได้พูดว่าเนื้ออะไรเนาะ
เท่ากับน่าจะปนๆกันเมื่อกี้ผมเห็นเขาเอาเนื้อออกจากตู้เย็นใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวผมไปดูนะ เนี่ย นัดดูเครื่องเคียงเขาหน่อยซิเขาให้อะไรมามั่ง นี่
นี่ที่ไปเวียดนามทุกร้านมี
เอาอีกแล้วยอดฮิตกระเทียมดอง
ก็ไม่เหม็นอะไรอ่ะก็แต่พริกร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่นเนาะ
มันก็พริกกะเหรี่ยงปะอันนี้เหมือนพริกหนุ่ม
มันเป็นพริกใหญ่ๆอ่ะอันนั้นมันจะเป็น
แล้วก็มีมะนาวนะ
จินดา
เพิ่มความเปรี้ยวความแซ่บนะ แล้วก็น้ำจิ้มเขานะครับ รอมาแล้วมั้งเนี่ย
Well done ต้องเป็นอันนั้นแน่เลย
นี่มาไงหัก slope มาแล้ว
half หยิบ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 
อันนี้ของใคร
นั่นแหละ นี่ half
half คือครึ่งนะมาเทียงนี้เลยครับโอ้ย โอ้ยร้อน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  <laughs> จานใหญ่มากนะท่านผู้ชมดูดิโอ้ดูมือผมนะอังเนี่ย
หอม
หอมไหม
ชี
น่ากินน่ากินก็ที่ได้มานะเป็นผักเยอะมากนะต้นหอมผักชีเนี่ยเขาจะโรยไม่อั้นเลยนะมีหอมใหญ่แหละนะครับแล้วก็เนื้อนะเนื้อที่เป็น half นะครับ แล้วก็เป็นเส้นนะครับ
ไอ้กระเทียมเนี่ยต้องลองกินอีก
ให้เยอะนะเพราะว่าเต็มจานเลยนะครับแน่นเลยนะดูดิ
ก็สุกแล้ว
เห็นว่าเยอะมากนะ
ก็80 บาท
จะบอกว่าเนื้อถ้าเกิดคนไม่ชอบสุกมากเอาแบบ half ก็พอนะเพราะว่ามันต้องมาสุกในจานอีกเพราะน้ำมันร้อนมาก
มันก็ไม่เห็นจะนั่นเลยเนี่ยถ้าสุกมากเหมือนเขาต้มเปื่อย
ใช่ใช่ใช่ อาจจะเปื่อยไปเลย เนี่ยถ้าเป็น half ก็จะแดงๆแบบเนี้ยเนี่ย นะยังแดงๆอยู่นะ
น้ำซุปก่อน
ซุปสิ ทำไมนิ่งไปเพื่อนเอ้ย
ก็อร่อย
อร่อยใช่ไหมมีมาแล้วมาแล้วนี่อันนี้โอ้สุกเลย ตุ๋นปะตุ๋นปะ เฮ้ยผักชีเขาใบเรียวๆเหมือนผักชีลาวนะแต่จริงผักชีไทยใช่ไหม ผักชีบ้านเราใช่ไหมนะ
ตะเกียบอะ
ตะเกียบเขาเอาไปไหนไม่รู้อ๋อมาเติมเติม โอ้แสดงว่าเขาแบ่งหน้าที่ดีมากนะ เมื่อกี้กระเทียมอะกระเทียมดองเขาก็หมดนิดเดียวเขาก็เติมแล้วตะเกียบนิดนึงเขาก็เติมเลยอะแสดงว่าเขาบริหารจัดการดีครับถึงว่าดิคิวรอแป๊บเดียว นัดเมื่อกี้ชิมแล้วเป็นไงทำไมทำหน้ากัน <laughs> อ้าวจริงปะเนี่ยทำไมทำหน้ากันอ่ะ
อร่อย แต่แค่ไม่ชอบหอมใหญ่
อ๋อหอมใหญ่เออใช่ร้านนี้มีหอมใหญ่
บางร้านไม่มีหอมใหญ่นะ
เออว่ะ
ร้านนี้มีหอมใหญ่
เออใช่ใช่ใช่เออจริงด้วยคุณผู้ชมร้านนี้มีหอมใหญ่นะกลิ่นมันเลยแบบเปลี่ยนไปอ่ะ
เออ
มัน
มีความหวาน
เราว่าถ้าเกิดคนที่ชอบหอมใหญ่ก็จะโอเคไงแต่ทีนี้
แต่ชอบเส้นร้านนี้สุดละ
ถ้าไม่ชอบหอมใหญ่ทำไงอะ
เส้นร้านเนี้ยโอเค
เส้นเหรอเดี๋ยวน้ำซุปกันนะ
เส้นร้านเนี้ย เหมือนไม่ได้บางเท่าร้านอื่นไหม
อร่อย อร่อย
ลองชิมเส้น
อร่อยครับอร่อย
นี่ว่าเส้นไม่เหมือนนะ
รสชาติมันคล้ายๆน้ำซุปข้าวต้มเนาะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นเนื้อเลยนะ
แม่ต้องกิน
หอมอะหอมต้นหอมผักชีแล้วก็หอมใหญ่อะอันนี้เปรี้ยวใช่ไหมแม่ เอาเค็มเหรอ
เค็มนำเปรี้ยวแต่
เค็มนำเปรี้ยวอ๋อโอเค นี่ดีพอ
น้ำซุปหอมมาก
เดี๋ยวลองกินกระเทียม
ดูควันครับขโมงเลย
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะหอมอ่ะ
เป็นไงพ่ออันนี้ โอไหมครับ
จะลองชิมกระเทียมครั้งหนึ่ง
โอ้แค่นี้เหรอมึงลองแค่นี้นะเออ
ลองชิมหน่อยไง
แต่ร้านนี้ก็ดูสะอาด
เอออันนี้สะอาดจริงใช่
ใช้ตะเกียบใช่ไหม เราเก็บ
เป็นไง
เขาจะด่าไหมเอาตะเกียบนั้นเลย
ปอพริกไทยไหมคะ
มันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวใช่ป่ะ สงสัยมันแนมไว้กันเลี่ยนแหละเพิ่มรสชาติหน่อยอะไรงี้ไง
ไม่เอาตรงนะ
อืม
ลองใส่พริกดูใช่ไหม
เหมือนการกินไส้กรอกเปรี้ยวอ่ะ
อ๋อ
ไม่มีความเหม็นกระเทียมมาลองกินเดี๋ยวอร่อยนะ
โอเค โอเคโอเคนี่แม่เติมพริกแล้วครับ
อุ้ยกระเทียมได้นะพอพริกนะ
นี่เพื่อความจัดจ้านนะเราคนไทยนะ
แต่ถ้าเติมมันนั้นแล้วกระเทียมอ่ะ
พ่อเมื่อกี้พ่อจิ้มน้ำจิ้มนี้ไปโอเคไหมพ่อ
โอเค
เติมยัง
เผ็ดเผ็ดป่ะพ่อ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอเผ็ดเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวๆ โอ้ยเผ็ดมากโอ้พริกเผ็ดมาก
เออพริกเผ็ด เออ
มันใส่แค่นิดเดียวมันเผ็ดเลยอ่ะ
พริกเผ็ดทุกร้านนะมาเวียดนามพริกเผ็ดมากนะดังนั้นอย่าใส่เยอะนะครับเนี่ยพวกนี้ใส่เยอะเต็มเต็มเลย
กูใส่แค่
พ่อครับผมอยากรู้อันนี้รสชาติมันยังไงเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
มันเหมือน น้ำส้มบ้านเราอ่ะ
แต่ปั่นพริกเข้าไป นั้นลองดิอ่ะ
น่าแม่ว่ามันน่าจะสามอย่างนี้รวม
เนี่ย
ชอบจัง
เอ้ยดีใช่ไหมเออกลิ่นหอมนะ
ชอบ
อันนี้เปรี้ยวๆอ่ะอันนี้ก็
ชอบอันเนี้ย
เส้นนะเส้นนะเส้นดีป่ะเดี๋ยวลองดู
ลองใหม่ลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวขอลองเส้นเขาหน่อยนะ เส้นนุ่มมาก เส้นลวกโคตรดีอ่ะ เส้นลวกดีอร่อยมาก เฮ้ยเหมือนเส้นก็ไม่เหมือนที่อื่นนะเดี๋ยวกินกับเนื้อนะ เดี๋ยวขอลองเนื้อก่อน เนื้อไม่ค่อยหอมนะเพราะว่ามันไม่มีมัน
นี่
โอ้โหนัดแล้ว
ใส่ลองใส่พริกส้มๆเขาดู ลองเปลี่ยนรสกิน
เป็นไง
ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม
มันก็เผ็ดอ่ะ
ผมว่ามันก็ปรุงได้ตามชอบแหละครับเขาก็มีรสชาติมาเพิ่มให้
เนื้อนี้อร่อย
อะไรนะเดี๋ยว
เนื้อนี้อร่อย
เอาเลยเนื้อนี้อร่อยเหรอเนื้อตุ๋นนะหอมไหมเออมันน่าจะมีแบบติดมันเนาะ
บีบมะนาวใส่แล้วอร่อย
มาเดี๋ยวผมลองมั่งยังไม่ได้ลองนะ
ของแม่บีบมะนาวใส่ ให้ลองชิมน้ำดิ
ผมบอกเลยนะเส้นเขาอร่อยมาก น้ำซุปเขาจะรสชาติเบากว่าที่อื่นนะที่ผมกินมาส่วนใหญ่มันจะออกเค็มๆนะอันนี้จะจืดหน่อย แต่ว่าเนื้อไม่หอมเลย ผมไม่ได้กินเนื้อเลยอ่ะอุ้ยได้กินเนื้อป่ะอันเนี้ย
ได้เก็บ
ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเอาชิ้นใหญ่ก็เกรงใจเนาะ
กินไปเถอะ เอาหนูสามอย่างรวมกัน
มาลองเนื้อแบบ เขาเรียกว่า well done นะสุก อือหือ เนื้อตุ๋นครับ well done คือตุ๋นเปื่อยนุ่มหอม
นุ่มเนอะ
อร่อยกว่าเฮ้ยแต่กลิ่นไม่ได้หอมเนื้อมาก เอางี้ส่วนตัวผมนะเอาผมคนเดียวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้รีบแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้องปิดกล้องนะเพราะว่ารถคิวเขาเยอะนะครับเกรงใจคนเต็มร้านนะผมคิดว่าผมชอบข้างนอกมากกว่าเพราะข้างนอกจะได้กลิ่นเนื้อมากกว่า แต่อันนี้ผมรู้สึกว่ามันคลีนนะ แต่ถ้าเกิดใครมาเวียดนามก็ลองดูได้เพราะว่า นี่ก็เป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวนะรสชาติแต่ละคนร้อยพ่อพันแม่นะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็วางแผนแล้วก็ลองมาเที่ยวดูแล้วกันนะครับ
เค็มน้อยอ่ะ
อันนี้เค็มอันนี้มันไม่ค่อยเค็ม
เอางี้คือถ้าคิวยาวไม่ต้องต่อก็ได้กินร้านทั่วไปคล้ายกัน
คุยกันตรง
แต่ถ้าสมมติคิวมันสั้นก็ลองกินดูก็ได้
ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะผมย้ำนะครับพวกเราก็รอคิวมาเนาะแล้วก็วิจารณ์ตามที่เรากินนะครับโอเคครับงั้นวันนี้Mr.4 To go EP นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมและเพื่อนๆลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
Mr. 4 to go.
เนี่ยยังกินไม่ทันหมดดีนะครับผมเกรงใจร้านนะก็เลยลุกก่อนนะ คิดตังค์ตรงนี้นะเท่าไหร่นะ280
80.000 6 bát cơ mà nhở? Cái ban ba chưa ra à?
ของเราใช่ปะ
ให้เขาไป
ลุกปั๊บนั่งปุ๊บ มาครับมาดูบรรยากาศตอนออกนะว่าคนจะเยอะขนาดไหน โอ้โห คนไม่ลดเลยครับตอนนี้เวลา กำลังจะ 2 ทุ่มนะครับอีก8 นาทีเท่านั้นนะ ดู โหอะไรเนี่ย อุ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะ โหถ้าใครมานะถ้าโชคดีไม่มีคิวก็ลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดแบบมีคิวเงี้ยก็เผื่อเวลากันให้ดีนะครับไปละ